วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์โตโยต้านะคะ รถเรามาแล้วนะคะวันนี้ รถที่เราซื้อก็เป็นยี่ห้อ Toyota Corolla Cross XLE หน้าตาก็จะแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เลย มานี่ก็มาเจอรถถูกใจอีกคันหนึ่งนะคะ เหมาะกับพี่หล่อมากเลย ก็เลยยุให้ผัวซื้อรถคันใหม่ซะเลย มันสวยมากถูกใจเรามากๆเลยนะ รุ่นแพลทินัมไม่รู้จะได้ซื้อไหมนะ เพราะว่าตอนนั่งมันอยากได้ แต่ตอนจ่ายเงินอะเสียดายเงิน <laughs> How do you like it, baby?
Yeah, it's nice. Got a cool double sunroof up there. My wife would
อู้หลังคา
never let me have it open. <laughs>
Actually, it's cool.
Yeah.
หลังเลิกงานวันนี้สามีไปรับจากที่ทำงานกลับบ้าน แล้วก็บอกว่าที่รักเซลล์เขาโทรมาบอกแล้วนะว่าเราได้รถแล้ว กลับถึงบ้านสามีก็โทรหาบริษัทประกันซื้อประกันเลยนะคะ เพราะรถมาเร็วก่อนกำหนดเราเลยยังไม่ได้จัดการเรื่องประกัน ใครจะซื้อรถที่อเมริกาจะต้องมีประกันก่อนที่จะไปเอารถนะคะ เขาจะมีVIN number มาให้ แล้วก็ใช้VIN number นั้นในการทำประกันได้เลย ก่อนเซ็นสัญญาเราก็ไปดูรถค่ะ ทางศูนย์จะทำความสะอาดให้เราก่อนที่เราจะซื้อออกมาจากศูนย์ นี่ก็ขับมาจากบริเวณที่เขาล้างรถกันเลยทีเดียว สภาพรถทุกอย่างถูกใจนะคะ ก็ได้เวลากลับเข้าไปเซ็นสัญญากันค่ะ ขั้นตอนในการเซ็นสัญญาก็เยอะมากๆเลยนะคะ หลังเซ็นสัญญาเสร็จเราก็จะได้ทะเบียนรถออกมาพร้อมเลย ทางศูนย์จะจัดการเรื่อง License Plate กับทาง DMV ให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้กำลังรอพี่เซลส์เขาเอาทะเบียนรถมาติดให้เราอยู่ ถ้าเพื่อนๆไม่มีประกันไม่สามารถที่จะขับรถออกจากศูนย์รถได้นะคะ สามีเราทำประกันรถกับ Farmers ก็เลยเอารถเราเข้าไปเข้าประกันร่วมด้วย เรื่องทุกอย่างมันก็ได้จบภายใน1ชั่วโมง ใส่ plate เสร็จแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ต่อไปก็ไม่ต้องรอสามีไปส่งไปรับจากที่ทำงานอีกแล้วนะคะ ไปเองได้แล้วจ้า